ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่สี่เมษายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบเมษายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นนะครับมีเรื่องไม่แฮปปี้มีเรื่องหงุดหงิดใจอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะในวันจันทร์และวันอังคารเป็นสองวันที่ไม่แฮปปี้เป็นสองวันที่หงุดหงิดเป็นสองวันที่ไม่สบายใจ วันพุธวันพฤหัสวันพุธเป็นวันที่งานเยอะงานหนักภาระเรื่องงานเยอะแล้วก็มีเรื่องจุกจิกทำให้คุณเองนั้นเอ่อต้องแก้ปัญหาไปทีละอย่างสองอย่างนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ขยับดีขึ้นแล้วก็มันจะมาเซ็งอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์วันอาทิตย์นั้นเป็นอะไรที่ต้องระวังคำพูดระวังเอ่อการเจ็บเนื้อเจ็บตัวระวังสิ่งที่ทำให้คุณเองนั้นเกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเราตั้งใจทำอะไรคาดหวังอะไรไว้มันพลิกล็อกไปหมดในวันอาทิตย์นะครับ สรุปแล้วสัปดาห์หน้านี้ชาวมิถุนผมว่าดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีอะไรที่มันจุกจิกกวนใจนะครับชนโดยเฉพาะวันจันทร์และวันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์สามวันนี้เป็นสามวันที่ไม่ดีเลยหลีกเลี่ยงที่จะทำอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญหลีกเลี่ยงที่จะทำอะไรที่คุณจะต้องเอ่อตัดสินใจใหญ่ๆให้เลื่อนออกไปอย่าไปทำเพราะว่าโอกาสสำเร็จมีน้อยมากจริงๆผมอยากจะบอกว่ามันจะไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับเอ่อในเรื่องความรักในเรื่องส่วนตัวดาวเจ้าเรือนคู่ครองเดินไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่กับดาวอาทิตย์คู่มิตร นะครับความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีน่าจะมีอย่างเดียวที่ทำให้แฮปปี้หัวใจกระดีกระดาขึ้นมาก็คือสัปดาห์หน้านะครับดวงความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคคนโสดน่าจะมีคนมาหมายปองหรืออยากจะมีคนมาคุยด้วยหรือคุณมีความรู้สึกอยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งที่ทำให้ ตัวของคุณเองนั้นกระชุ่มกระชวยขึ้นมาถ้าไปชอบใครหรืออยากจะเอ่อไปสนิทสนมกับใครไปแอลใครก็มีโอกาสจีบติดครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในสัปดาห์หน้านี้หรือใครที่มาชอบพอกับคุณและคุณเองก็รู้สึกดีกับเขาโอกาสที่สัมพันธภาพจะก้าวหน้าไปนั้นไม่ยากเลยนะครับแต่อย่างหนึ่งอย่างใดตรงนี้ที่ผมบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนดวงความรักนะค่อนข้างจะโอเคอย่างเดียวนอกจากนั้นแล้วดูเหมือนกระจุกจิกใจในหลายๆเรื่องในสัปดาห์หน้านี้นะครับส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วสัมพันธภาพยังดำเนินไปได้อย่างดีแต่ก็ให้ระวังอยู่สองวันนะครับคือหัวกับท้ายนั่นก็คือวันจันทร์ที่สี่เมษายนและวันอาทิตย์ที่สิบเมษายนสองวันนี้จะมีจุกจิกหงุดหงิดขัดแย้งทะเลาะนิดนึงสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดีนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี